กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Ys 6 Online ครับผม สำหรับเกมนี้นะครับก็ตามชื่อเกมเลยคือมาจาก Ys ภาค 6นี่แหละครับ ซึ่งเกมนี้มีมาตั้งแต่ปี 2003 แหละเขาลงให้กับเครื่อง Play 2 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นแหละครับ แต่อันนี้จะเป็นมุมมองใหม่ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นหัวแดงแล้วนะครับ ก็คือเราจะได้เล่นเป็นตัวละครตัว original ในเกมนี้นะครับ ก็สามารถสร้างตัวละครได้หมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยตอนทดสอบเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 อาชีพด้วยกัน แต่ผมเห็นสัญลักษณ์ของอาชีพที่ 5 แล้วคือสายแทง นั่นแหละมันจะมีอาชีพที่ 5 ด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ ซึ่งอาชีพในปัจจุบันมีอะไรบ้างก็คือจะมีนักรบนะครับเป็นอัศวินนั่นเอง ซึ่งอัศวินเนี่ยก็เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วจะสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็น Knight ได้นะครับ การเปลี่ยนอาชีพคือต้องผ่าน quest ที่เลเวล 28 ก่อนนะ ก็จะมีอาชีพ Knight แล้วก็มี Berserker นะครับ Berserker ก็จะเห็นว่าถือดาบ อย่างเดียวครับไม่มีโล่ครับ อันนี้ก็คือจะเน้นจู่โจมมากกว่านั่นเองครับ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าแต่ละท่ามันยังไงบ้าง แต่ก็ต้องอ่านญี่ปุ่นให้ออกนะ ไม่ก็ Google Translate เอาก็ได้ครับ ถ่ายรูปแล้วก็แปลเอา ต่อไปอีกอาชีพหนึ่งครับผมก็เป็นนักเวทซึ่งผมก็เล่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเกมนี้มันเลือกเพศไม่ได้นะครับ เข้าใจไหมเลือกเพศไม่ได้นะ ส่วนนักเวทเนี่ยก็จะมี 2 สายครับ เมื่อเราอัพคลาสก็คือจะเป็นนักเวทน้ำแข็งครับ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือจะเป็นนักเวทไฟครับ สวยงามกันคนละแบบ ต่อไปอาชีพที่ 3 ครับ Ranger ครับ นักธนูนั่นเองครับ ก็โตไปเนี่ยจะมี 2 สายคือ Wind Ranger ครับผม อ๋อสวยกว่าเดิมครับเหาะได้ด้วยนะครับ แต่ในเกมคงเหาะไม่ได้หรอก แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งคือ Priest ครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเล่นสายสนับสนุนต้องเล่น Ranger มาก่อนนะครับ ถึงจะกลายเป็น Priest ได้ครับ อาชีพต่อไปครับนักฆ่าหรือ Assassin นั่นเองนะครับผมก็โตไปเนี่ยจะมี 2 สายครับ ก็คือจะเป็นนารูโตะนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ ก็เป็นนินจานั่นแหละเห็นไหมดูหมวกสิแม่อย่างกับนารูโตะส่วนอีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแนวโจรสลัดครับผมเห็นไหมก็คือใช้มีดกับเอ้ยขอโทษขอโทษใช้ดาบ แล้วก็อีกมือหนึ่งเนี่ยจะใช้ปืนนั่นเองครับ ก็เท่ไม่หยอกครับผม งั้นเดี๋ยวผมเล่นอาชีพ Ranger กันรอบนี้นะครับ เนื่องจากอีกตัวหนึ่งผมเล่นนักเวทไปแล้วครับ เพราะว่าผมอยากเล่นเป็น Priest ไง อยากเล่นเป็น Priest นะครับเมื่อเราเลือกอาชีพได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องใส่ชื่อของเราด้านล่างนะครับ แต่ว่ามันใส่ได้ไม่กี่ตัวนะ ผมจะใส่ Bluejova ยังใส่ไม่ได้เลย ใส่ได้แค่ Shorty ก็ใส่เป็นซอตี้ไปแล้วกันตัวนี้ครับ Shorty ใส่ไปแล้ว เสร็จแล้วนะก็ด้านขวาล่างได้เลย ก็จะเข้าสู่กระบวนการเริ่มเล่นเกมนี้ครับ ซึ่งผมจะบอกว่ามันเหมือนแนว MMO Auto จากจีนเนี่ยนะครับ แต่ว่ากราฟิกมันทำดีไงทำค่อนข้างดีเลยก็ตามที่เห็นนะดูคุณภาพของมัน นะทำค่อนข้างดีเลย ส่วนใครที่สาย skip ครับ เราแตะที่หน้าจอครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดด้านขวาบน มันจะ skip ไปเลยนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ด้วยลืมกดตัวนี้ด้วย มันก็จะ skip เลยนะครับผม ก็ตามสไตล์เกมไอ Ys เนาะเป็นหัวแดงติดเกาะครับแต่คราวนี้ไม่ได้ติดคนเดียวครับมีเรามาด้วยครับสำหรับการต่อสู้ของเกมนี้ครับผมเล่นไปถึงเลเวล 20 แล้วมันยังไม่มีการต่อสู้แบบภายนอก map อ่ะคือมันจะเป็นลักษณะของการลุยเนื้อเรื่องเป็นหลักนะครับแล้วก็ในเนื้อเรื่องส่วนใหญ่จะมีเราแค่คนเดียวแต่เราจะสามารถเจอคนอื่นๆได้ในแผนที่ที่มันเป็นเมืองเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเกมนี้มันจะเป็นแนวกึ่ง MMO มากกว่านะ เป็นกึ่ง MMO มากกว่านะครับถามว่าเล่นกับเพื่อนได้ไหมเล่นได้ครับก็คือเราสามารถลงระบบ co-op ได้ส่วนการเล่นก็ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับว่าเป็นแนว action นะครับมุมมองเปลี่ยนไม่ได้นะครับก็คือยังคง concept จากเกม Ys อยู่คือเป็น action ที่มุมมองจากด้านบนนั่นเองนะครับกราฟิกก็ตามที่เห็นดูดีครับดูดีมากครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับมันแนว MMO เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละก็คือจะมี quest อยู่ด้านซ้ายคลิกเสร็จปั๊บก็จะเดินไปยัง quest ที่เกี่ยวข้องให้นะครับส่วนการต่อสู้มันยังไม่มีอัตโนมัตินะต้องรอเลเวล15ก่อนถึงจะมีอัตโนมัติขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกต้องเล่นเองไปก่อนครับ แต่การ auto ของเกมนี้ก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับเพราะว่ามันจะมีการกระโดดด้วยนะเกมนี้แล้วก็มีการกลิ้งด้วยนะครับก็คือบอสเวลามันใช้ skill อ่ะมันจะมีอาณาเขตไงครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยืนแลกแล้วของเราไม่ถึงเนี่ยบอกเลยว่าเจ็บตัวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเล่นเองบ้างก็ดีนะไม่ได้ auto อย่างเดียวครับ สำหรับลูกเล่นของเกมนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการจีบ NPC ด้วยนะเอาของให้ NPC หัวใจมากขึ้นก็จะปลดล็อกเนื้อหามากขึ้น
本当にいただいていいのですか？
อ่านเนื้อหาของ NPC ก็จะได้เงิน cash ได้ของรางวัลเพิ่มอะไรประมาณเนี้ยนะคือประมาณเกมจีบสาวนั่นแหละ
落ち込んでた。
แต่มันก็ไม่ได้เน้นหนักอะไรขนาดนั้นนะมันก็แค่แบบว่าอยากจะอ่านข้อมูลอะไรของ NPC เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับเกมนี้อยากจะรู้เนื้อหาเพิ่มเติมอะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็น Ys เนี่ยจะมีเรื่องของการแก้ไขปริศนาอะไรหรือเปล่าถ้าที่ผมเล่นมาจนเลเวล 20 นะมันก็ไม่ได้มีการแก้ไขปริศนาอะไรแบบเป็นวรรคเป็นเวรน่ะคือมันกลายเป็นแนว auto MMO ไปแล้วไงครับเพราะฉะนั้นระดับความซับซ้อนของการเล่นน่ะมันจะไม่เยอะเท่ากับตัวของภาคหลักๆนะครับก็คือแบบชิลๆได้เลยเล่นตามที่เกมสอนได้เลยแล้วก็จำเอาสำหรับใครที่คิดว่าอ่านไม่ออกก็จำในสิ่งที่เกมสอนเอาครับมันไม่ได้ยากจนเกินไปนักอ่ะโดยเฉพาะใครที่เล่น
新しいカードを獲得しました。早速見に行きましょう。ソウルカードはここから確認できます。
MMO ในมือถือมาเยอะนะจะพอเดาทางออกเลยจริงๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องอ่านออกอ่ะหรือไม่ก็ใช้ Google Translate นะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับ เอาล่ะเมื่อเราเล่นมาสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงของเพดานเลเวลนะครับก็คือเราจะเลเวลประมาณ18แต่ quest หลักเนี่ยเขาบอกว่าต้องเลเวล20ก่อนนะครับและทีนี้เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับก็ไปดู quest รองที่มันขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับคลิกเลยทีละ
ここをタップすると交易が開きます。
quest นะครับ อันนี้เขาให้เราไปขายของครับผม
露店に行きましょう。
ก็ทำตามที่ quest บอกได้เลยนะ
アイテムをタップすると
ขายเลยครับเนื่องจากอาชีพนี้ใส่ไม่ได้นะครับก็ขายไป
露店に並びますよ。
โอเคผ่าน quest เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะต่อเลยนะฮะ รับรางวัลนะครับแล้วก็ไปต่อ quest ที่2นะครับ
ここをタップすると交易が開きます。
quest ที่ 2 นะครับเขาให้เข้าไปที่ร้านค้าเหรอครับเดี๋ยวผมลองดูอันนี้แล้วกันนะครับเขาบอกว่ามีคนวางขายอยู่5อันนะครับก็ซื้อเลยแล้วกันนะครับวิธีการซื้อก็คือคลิกนะครับแล้วก็เนี่ยแหละจบซื้อนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้เขาก็จะแจ้งเตือนครับว่าตอนนี้เรามีของดีกว่ามาใส่เลยไหมกดใส่เลยก็ได้เนาะ โอเคแล้วคราวนี้เนื่องจากว่าพอเราเล่นไปหลังๆแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการโอนเจ้าตัวการที่ติดตั้งไปด้วยนะครับก็กดตัวแรกนะมันก็จะไปหมดเลยครับจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ใหม่ไม่ต้องใส่การ์ดใหม่อะไรใหม่นะครับเสร็จแล้วดู quest ต่อไปนะครับอีกอันหนึ่งนะครับเมื่อคลิกมาแล้วเขาจะให้เราเข้า clan ครับเอาไงดีหา clan อยู่หรือว่าจะสร้าง clan เองก็ได้นะแต่ว่าใช้500เพชรอ่ะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปหา clan อยู่นะครับนี่แล้วกันครับงั้นเดี๋ยวเราสมัครทั้งหมดไปเลยแล้วกันกดตัวนี้ครับมันจะร่อนใบสมัครไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอคนเขารับนะครับส่วนอันสุดท้ายที่มีตอนนี้ครับก็คือเขาจะแนะนำมาให้เราไปทำภารกิจครับอันนี้ก็คือให้เราไปผ่านด่าน 1-3 ซึ่งอันนี้คือจะเป็นระบบลง dungeon นั่นแหละครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเราจะไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ถ้า quest ไม่บังคับเราก็ไม่เข้ามาเลย อันนี้ก็เดี๋ยวผมลงเลยกันแล้วกันนะครับอ้าวแต่พลังไม่พอครับพลังหายไปประมาณ500ครับแบบนี้เราต้องอัปเกรดตัวละครก่อนนะครับอ้าวแล้วออกก็ไม่ได้นะต้องคลิกตามที่เขาบอกก่อนนะครับแล้วค่อย
早速見に行きましょう。
cancel ออกมา โอเคเดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวละครก่อนนะครับก็ให้เราเนี่ยคลิกที่บริเวณด้านซ้ายล่างครับพอดีหัวผมบังอยู่ซึ่งอันแรกเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดนะก็ถ้าเกิดเรามี item ก็อัปเกรดให้เรียบร้อยนะครับน่าเสียดายผมไม่มีหินแล้วครับผมก็เลยอัปเกรดไม่ได้นะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็น soul card นะครับก็คือการ์ดที่เอาไว้ติดตั้งให้กับตัวละครต้องบอกว่าติดตั้งให้กับอุปกรณ์จะดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ได้ติดตั้งก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับอย่างเช่นส่วนนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งนะครับผมก็คลิกแล้วกดตัวแรกสุดได้เลยเป็นการติดตั้งเห็นไหมครับก็ค่า CP ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วนะฮะ อันดับต่อไปนะครับเป็นระบบ skill นะครับก็แนะนำให้อัปเกรดด้วยนะครับแต่ว่าไม่ต้องอัพเยอะมากนะเพราะว่าคือเราอาจจะไม่ได้ใช้ในอนาคตก็ได้ไงถูกไหมเพราะว่ามันมีหลาย skill นะครับซึ่งผมมาลองดู skill level 20เนี่ยเขาบอกว่านอกจากตัวละครจะเลเวล20แล้วเนี่ยต้องอัพ skill แรกมาก่อน4เลเวล ผมก็เลยจะอัพไอ้พวกท่าแรกเนี่ยเป็น4เลเวลไว้ก่อนนะครับเผื่อที่เราจะได้แบบเลเวลถึงตรงนี้ปั๊บจะได้เรียน skill นี้ปุ๊บเลยอะไรอย่างงี้เป็นต้นแล้วก็ที่ผมเกริ่นนำไปตั้งแต่แรกว่ามันมีเปลี่ยนอาชีพมันก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าต้องเลเวล28นะครับแล้วมันก็จะแยกเป็น2สายเลย ต้อง28ก่อนถึงจะเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ด้านขวาครับมันจะมีอีก2แท็บใช่ไหมครับไออันเนี้ยคือมันต้องเข้ากิลก่อนถึงมันจะขึ้นมานะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันกันแล้วกันมันเป็นเกี่ยวกับการเอาเปลือกหอยไปแลกเพื่อที่จะอัปเกรด skill ต่างๆนะครับโดยพวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวก debuff ทั้งหลายแหล่แบบว่าเอ้ยเราจะติด stun ยากขึ้นอะไรขึ้นประมาณเนี้ยติดใบยากขึ้นอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็จะแบ่งพวก PVP ด้วยซึ่งอันนี้มันจะอัพแบบตามสายอาชีพอะเช่นอันนี้เป็นนักรบอันนี้เป็น assassin อันนี้เป็นนักเวทอันนี้เป็น ranger อันนี้เป็นแท้งเหรอ นั่นแหละมันจะมีตามสายอาชีพเลยแล้วก็อันสุดท้ายเป็นพวกอีเวนต์ต่างๆก็ แล้วแต่นะแต่ว่าช่วงแรกเรายังไม่มีเปลือกหอยก็ยังคงอัพไม่ได้นะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับอันนี้คือการจัด skill นั่นเองนะก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเราสามารถใส่ได้แค่4อันเท่านั้นนะครับไม่รวมพวกไอ skill card เสริมนะ อันต่อไปครับเป็นระบบสัตว์เลี้ยงครับก็ได้มาจากภารกิจอยู่แล้วนะครับเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกพอเราเลือกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วรอ5นาทีไข่ก็จะแตกออกมานะครับแล้วเราก็สามารถเลี้ยงได้มากกว่า1ตัวได้นะแต่ว่าคือเราต้องมีไข่ก่อนนะดูดินี่ยังไม่มีเลยนะครับก็ไม่สามารถที่จะฟักได้ครับก็มีตัวนี้แหละที่ผมเลือกมานะฮะแล้วก็จะสังเกตได้ว่ามันช่วยต่อสู้ได้ด้วยครับมี skill ของมันด้วยนะแต่เรื่องของการอัปเกรดผมไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นอ่ะคือมันอาจจะอัปเกรดได้ก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับอ๋อแล้วก็การที่จะให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยออกมาช่วยสู้ก็คือกดตัวนี้แหละครับ วิธีสังเกตง่ายๆคือถ้าเกิดเรากดแล้วเนี่ยมีตัวอักษรคันจิอยู่ตรงเนี้ยแสดงว่ามันออกมาช่วยสู้นะแต่ถ้าเกิดไม่มีก็กดอีกทีหนึ่งมันจะกลับมาช่วยสู้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับเป็นระบบ clan นะครับก็อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับและนี่ ranking ก็ไม่มีอะไรส่วนนี้ก็คือจะเป็นตัวของ setting นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้เราพูดถึงเรื่องของการเพิ่มความแข็งแกร่งใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม CP แล้วเนี่ยมันยังไม่ถึง ตัวของตามที่เขากำหนดอีกเนี่ยเราจะไปทำอะไรได้บ้างคือมันจะมีระบบตัว co-op อะครับที่เขาชวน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 กันอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะไปลง dungeon co-op ได้นะครับวันหนึ่งจะลงได้3ครั้งนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันแล้วกันเนาะสำหรับการลง dungeon co-op นะครับให้ดูบริเวณด้านขวาบนนะครับมันจะมีที่เป็นเนี่ย คลิกเข้ามาท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่าโอ้โห my god มันมีตัวของระบบอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับให้เรามาที่นี่นะครับไอเนี้ยครับอันนี้คือจะเป็น dungeon co-op หลายคนนะครับซึ่งเลเวลต่ำๆมันจะเปิดนะครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วกดตัวเนี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะเดินไปหา NPC หรือไม่ก็เปิดไอตัวหน้าต่างขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับอันนี้คือจะเป็น dungeon ให้เราลงก็เลือกได้ครับระดับความง่ายหรือความยากอย่างตอนนี้ CP ผมเกิน 5,500 แล้วนะครับตอนนี้ 8,000 ก็สามารถลงได้จะลงเลยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะตั้งตีก็ได้ถ้าตั้งตีก็กดตัวนี้แหละ เสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามันมีคนเนี่ยที่กำลังลง dungeon นี้อยู่เราจะเข้าไปเลยไหมถ้าเข้าก็คือกดเลยแต่ถ้าเกิดเราจะตั้งทีมเองกดตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เราตั้งชื่อห้องไม่ใช่ชื่อห้องชื่อทีมอะไรเงี้ยข้อความกดตัวนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอให้คนเนี่ยเข้ามากันอะไรแบบนี้เป็นต้นระหว่างนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้นะเพราะว่ามันเริ่มรับคนโดยอัตโนมัติแล้วไงครับถ้าเกิดมีคนคลิกเข้ามามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยจนกว่าจะครบนะครับเมื่อครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแจ้งเตือนเนี่ยว่าให้เราไปเลยไหมก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีการ teleport เพื่อไปหา NPC นะครับ เมื่อตัวละครเราเดินมาหา NPC เสร็จแล้วนะครับก็กดคำสั่งไปได้เลยครับตัวนี้นะ แค่นี้แหละแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาเรากดเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนไปหาพวกคนที่อยู่ในตี้เราด้วยไงว่าเฮ้ยจะลงไหมจะลงไหมอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่ากดแล้วมันนิ่งๆไปก็กดใหม่ก็กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไปอ่ะก็สักพักหนึ่งค่อยกดไม่ใช่กดรัวๆนะกดรัวๆอาจจะโดนเตะออกมาได้ โอเคกว่าจะมาครับผมอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดเราเลเวลสูงขึ้นในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราสามารถปล่อย auto ได้แล้วนะตรงนี้ คลิกเสร็จปุ๊บมันก็จะ auto เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศการต่อสู้ ใน co-op นะครับจะสังเกตเห็นว่าเพื่อนๆไปไหนหมดวะเนี้ยมากัน2คนนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ถ้าเกิด CP เราเยอะกว่ายังไงก็ชิวๆอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะตรงนี้ เพราะว่าพลังที่ dungeon นี้เขาต้องการแค่ 5,000 เนาะของผมนี่ 8,000 กว่าแล้วก็สบายๆไปแต่ก็ประมาทไม่ได้นะบางทีโดน ulti บอสก็ต้องหลบด้วยอะไรด้วยนะครับ โอ้บอสน่ารักเชียร์มา เล่นเองก็ดีนะจะได้หลบได้อะไรได้เดี๋ยวมันจะมีอาณาเขต skill บอสอ่ะก็คอยหลบเอาหน่อยกันแล้วกัน เนี่ยกระโดดหลบยังได้เลยเป็นไงไม่ได้ dash ด้วยอ๋อแล้วก็เวลาถ้าเกิดเรากดเคลื่อนที่อะครับในขณะที่บอทอยู่อะต้องรอแป๊บหนึ่งนะมันถึงจะสั่งการต่อมันจะไม่ smooth อ่ะ อันนี้เห็นไหมต้องเดินหลบเลยนะ แปลงร่างหน่อยดีกว่านี่เป็นไง นี่ถ้าเกิดว่าเราแปลงร่างเป็นไอเนี้ยครับนอกจากจู่โจมใส่บอลแล้วเนี่ยเป็นอมตะเลยนะ แค่นี้แหละครับจบบรรยากาศของการลง co-op นะครับสวยงามตามท้องเรื่องจริงน้องคนนี้ สำหรับ dungeon นะมันก็ลงได้3ครั้งนะครับก็ลงไปเถอะนะครับลงไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้อุปกรณ์มาใหม่ด้วยเห็นไหมครับเพียบเลย แป๊บเดียวนะครับเราก็เลื่อนระดับอุปกรณ์ไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเอาล่ะถ้าเกิดเราจะลงต่อก็ทำเหมือนเดิมแหละแต่ถ้าเกิดเราขี้เกียจลงแล้วนะครับออกจากตี้ยังไงก็ให้คลิกบริเวณด้านซ้ายนะครับแล้วก็คลิกที่ชื่อตัวเองให้กดด้านขวานะครับจะเป็นการออกจากปาร์ตี้แค่นี้แหละก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดอยากจะไปหาตี้ใหม่อะไรใหม่ก็นั่นแหละตามนั้นนะครับทีนี้ quest ก็จะเหลืออีกแค่2อันนะครับอันนึงมันเด้งขึ้นมาเมื่อไหร่ไม่รู้ครับผมลองกดดูหน่อยกันแล้วกันครับอันนี้ให้ไปหาพระเอกหัวแดงเนาะ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองครับผม skip เลยแล้วกันนะขี้เกียจอ่าน โอเคเหมือนผมไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วมันผ่านอ่ะ อ๋ออันนี้เขาให้ไป PVP ต่อนะครับก็ดูจากพลังแล้วเนี่ยคนนี้ผมไม่น่าไหวนะผมน่าจะไปสู้กับคนพวกนี้แทนมากกว่าแล้วมันไม่ให้กดด้วยนะเนื่องจากเป็นการสอนของเกมไงเนี่ยมันก็จะบังคับให้เราลงไปเลยแล้วก็ไปแพ้แบบนี้เนี่ยนะแย่จัง ไม่เป็นไร auto ไปเลยแล้วกันครับพลังเราน้อยกว่าโอกาสแพ้สูงครับต้องคอยหลบ skill นะไม่รู้จะหลบได้เปล่า เฮ้ย มีพลิกว่ะ โอ้ยชนะเฉยว่ะเฮ้ยหลบหน่อยหลบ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 โอเค ไม่ต้องหลบครับชนะก่อนครับผม อันนี้คือจะเป็นโหมด PVP นะครับก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากรู้ว่าเข้าจากด้านนอกทางไหนก็ให้มาเข้าที่เดิมด้านขวาบนที่มันเป็นรูปกระดาษจำได้ไหมอันนี้มันคือศูนย์รวมของกิจกรรมนั่นแหละส่วนในตัวของ PVP เนี่ยมันอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ครับอันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอ่านไม่ออกอ่ะก็คลิกมั่วๆเอาก็ได้มันมีตั้งหลายเมนูถูกไหมแต่พอเราคลิกเข้าไปบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็จำได้เองว่าอ๋อ PVP อยู่ตรงนี้นะอ๋อ dungeon ไอตัว Co-op อยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ ส่วนน้องคนนี้ที่มาถือหีบรอเราข้างหลังคืออะไรอันนี้คือเนื่องจากมันมีภารกิจประจำวันในเกมนี้ค่อนข้างมากไงถ้าเกิดว่าเราทำตามที่เขาบอกอ่ะเราจะได้แต้มเหมือนเป็นแต้ม active อ่ะเมื่อแต้ม active ครบแล้วก็มารับกล่องได้ไงตามสไตล์เกม MMO เลยผมงงไปหมดแล้วเนี่ยว่าคนจีนทำหรือคนญี่ปุ่นทำกันแน่วะ ก็เนี่ยแหละถ้าเกิดเราอ่านไม่ออกกดตัวนี้ก็ได้มันก็จะพาไปเห็นไหม แค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็จะเลเวล 20 แล้วก็ไปต่อได้แล้วนะครับนะก็อันนี้จะมีภารกิจมาใหม่นะครับก็รับรางวัลให้เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นภารกิจนะถ้าเกิดว่าเราทำครบเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมไปเลยถ้าไม่รู้ว่าทำยังไงก็คลิกเลยก็ได้ครับมันก็จะแบบมีบอกเห็นไหมครับว่าให้ไปทางไหนมันจะใบ้ให้นะครับเพราะฉะนั้นในเนี้ยในภารกิจประจำวันทำให้หมดทุกอย่างนะครับสำหรับเกมนี้ครับแล้วก็ดูด้านซ้ายต่อมีอะไรผ่านอีกแล้วเนี่ยไป main quest ได้แล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมพอเข้าใจยังครับคือมันก็คือแนวแบบสไตล์เกมจีนน่ะ จะเรียกว่า MMO ก็กระไรอยู่เพราะว่าผมไม่เห็นมีส่วนที่ไปตีมอนนอก map นะ ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นเกมแนว action ตะลุยตามเนื้อเรื่องนั่นแหละแล้วก็สามารถที่จะ co-op ได้แล้วในหน้า home ก็จะเป็นหน้าแบบเมืองที่เราเดินไปเดินมาได้แล้วก็มีคนอยู่จำนวนมากนะครับแล้วคนที่เดินผ่านไปผ่านมาทำอะไรได้ไหมเราลองคลิกดูนะครับก็เอานี่ NPC ขอโทษคลิกผิดคน คลิกผิดคน เดี๋ยวคนอื่นไปไหนแล้ววะมองไม่เห็นอ่ะมันเป็นเงาดำๆเนี่ยคลิกเสร็จแล้วนะดูด้านบนเห็นไหมครับก็คลิกเสร็จปุ๊บก็จะมีเรื่องของการชวนเพื่อนเห็นไหมการชวนเข้าทีมอะไรเงี้ยครับมีเหมือนกันนะมีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกอะว่ามันก็แนวแบบกึ่งกึ่ง MMO กึ่งกึ่ง action อ่ะ นะก็ถ้าเกิดใครชอบก็จัดไปกันแล้วกันนะครับแต่ก่อนจากลากันไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูปลีกย่อยเพิ่มเติมกันแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างด้านขวาบนเนี่ยที่มันขึ้นจุดแดงๆนะครับอันนี้คือพวกโบนัส อย่างเช่นอันนี้ที่ผมได้คือเดี๋ยวจะมีเรื่องของรางวัลออนไลน์ตามเนี้ยครับกี่ชั่วโมงไม่รู้แหละก็ได้รับของเพียบเลยนะครับก็จะเห็นว่าได้หินตีบวกด้วยแล้วมี login bonus ครับนี้ได้ทุกวัน แล้วก็อันนี้คือภารกิจ14วันแรกครับอุ้ยรับของก่อน อันนี้มัน login นี่ว่าแค่ login ก็ได้แล้วอ่ะโอ้โหได้แจกของเยอะจัง แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นอีเวนต์ช่วงนี้นะครับต้องใช้เงิน cash ด้วยว่ะไม่กล้าเสี่ยงเลยปิดไปก็แล้วกันนะส่วนอันต่อมาอันนี้คือประมูลใช่ไหมครับผมก็ได้มีการสาธิตให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วที่ quest มันเรียกให้เราทำระบบประมูลนะเนาะทั้งซื้อทั้งขายนะครับมันสอนเราเรียบร้อยแล้วต่อไปอันนี้เป็น mall นะครับ mall ก็คือเป็นร้านค้าจริงๆนั่นแหละครับแล้วก็สามารถมาซื้อของโดยใช้เงิน cash แล้วก็พวกแต้มกิจกรรมที่เรามีอ่ะจาก arena จากอะไรอ่ะที่เราทำกันมาเนี่ยก็มาแลกอยู่ในที่นี้ได้หมดนะครับ แล้วก็อันนี้ไปแล้วใช่ไหมไอ้พวก quest ประจำวันแล้วก็กระเป๋า ก็นานๆเข้ามาดูทีก็ได้ครับเวลาเรามีของใหม่ๆมาใส่ให้กับตัวละครด้วยนะครับแล้วก็มันจะมี2แท็บนะครับแท็บที่2เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของความคืบหน้าครับคือเหมือนกับเป็นยศของตัวละครอ่ะถ้าเกิดว่าเราทำตามภารกิจที่กำหนดมันจะมีการเลื่อนยศครับอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ไอออน1ซึ่งภารกิจที่เขาบอกคือให้ทำค่า CP มากเท่านี้ก็คือ 8,094 ตอนนี้ผมเลยมาแล้วอีกอันหนึ่งคือให้ไปลง dungeon ประจำวันก็รับรางวัลให้ครบเรียบร้อยแล้วเราจะสามารถ level up ได้เป็นการเลื่อนยศครับ จาก Iron 1กลายเป็น Iron 2เห็นไหม และคราวนี้ก็ต้องดูต่อว่าให้ทำอะไร ซึ่งอันนี้มันบอกให้ไปทำ CP ให้เกิน 13,000 แล้วก็ต้องผ่านด่าน Soul Guard เนี่ย 1-3 ซึ่งไอ Soul Guard เนี่ยมันจะเปิดตอนเลเวล 22 ซึ่ง soul card มันก็คือไอการ์ดที่เรามาติดตั้งอุปกรณ์ก่อนหน้านี้นั่นเองอ่ะจำได้ไหมนั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน่าจะพอเดาออกนะส่วนอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นรูปบ้านนะครับอันนี้มันจะพาวาร์ปไปหา NPC ครับก็สามารถคลิกด้านบนได้ มันจะมีรายชื่อของ NPC ที่เราเจอในเกมครับก็คือมีพระเอกใช่ไหมอันนี้นางเอกของภาคนี้มั้งผมจำไม่ได้นะคือมันนานจัดและเลือนลางจัดนะครับ คลิกเข้าไปนะครับก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องของการให้ของขวัญด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของ
この手紙が届いているのなら、
การอ่านข้อมูลนะครับการแบบฟัง
無事に港町に。
เสียงอะไรเงี้ยมีนะครับแล้วมีออกเดทด้วยนะแต่ว่า แต้มความสนิทต้องเลเวล60ก่อนตอนนี้เพิ่งเลเวล5เอง ก็คือมีเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างตัวละครด้วยนะครับแล้วก็ออกมาด้านนอกก็จะเห็นว่ามี NPC ยืนอยู่อีกนะลองคลิกดูดิ
ピッカード、かわいいよね。
ก็มีการให้ของขวัญได้ด้วยนะครับพูดคุยได้ด้วยเห็นไหมครับ
私、一緒に遊んだりするの。
เนี่ยพูดคุยได้ด้วย <laughs> skip เลยแล้วกันขี้เกียจคุยด้านขวาบนก็หมดแล้วนะครับช่วงต้นเกมก็คือจะมีประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูด้านล่างบ้างครับมันจะมีระบบเพื่อนอยู่แต่ผมงงอย่างหนึ่งว่าคือไอ้ระบบเพื่อนนะมันสามารถ add เพื่อนกันได้ใช่ไหมใช่แต่ว่ามันไม่มีการ add จากระยะไกลเว้ยก็คือต้องไปทำเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้คือไปยืนข้างๆก็ไป คลิกที่ตัวละครแล้วก็ไปกด add เพื่อนกันนะ คือมันไม่มีคำสั่งค้นหาเพื่อนนะผมเลยงงว่าเอ้าอย่างนี้จะ add กันยังไงวะเนี่ยส่วนอันนี้คือจะเป็นพวก NPC อ่ะเราคลิกนะครับเพื่อที่จะ พูดคุยนะครับได้เอ้ยซึ่ง NPC มันมีการโต้ตอบกับเราด้วยนะอย่างเช่นนี้มันแชทกับเรานะครับเราก็สามารถเลือกคำตอบได้เนี่ยเห็นไหม มันมีการโต้ตอบกับเราแบบอัตโนมัติด้วยนะครับถ้าอ่านออกก็น่าจะดีกว่านี้นะก็น่าจะฟินกว่านี้ เอาละก่อนจากลากันไปเดี๋ยวเราไปดู setting กันหน่อยดีกว่านะครับก็จะมีอยู่2จุดนะครับจุดแรกคือด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปของตัวละครก็สามารถแก้ชื่อได้นะครับแล้วก็จะมี costume ด้วยด้านขวา ถ้าเกิดเรามี costume นะก็จะมาเปลี่ยนได้ตรงนี้ครับมีเต็มเลยแฟชั่นเห็นไหม อ๋อ อุ้ยต้องอย่างนี้ดิ อ๋อสวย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  แล้วก็มีส่วนของหมวกเลยนะครับ แบบนี้ดิต้องอย่างนี้อย่างนี้น่ารักน่ารัก แล้วก็จะมีตัวของตกแต่ง decoration นะครับ <laughs> เอาตัวน้องเยลลี่ไปไว้บนหัวอะไรเงี้ยน่ารักเลยนะพูดถึงทำได้ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวเชียวน่ารักมากครับผมแมวกวักก็มีอะไรก็มีแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเฮ้ยผมอาจจะลืมพูดไปคือเอฟเฟกต์ของเกมเนี้ยมันมีหลายส่วนนะอันนี้คือเวลาเดินใช่ไหมอันนี้คือเวลาเดินนะครับแล้วก็การตีบวกเว้ยเห็นคาถาผมป่ะคาถาผมมีออร่าสีเขียวอ่ะมันมีสีเขียวเพราะว่าผมตีบวก2เว้ยเดี๋ยวตีบวกไปเยอะๆอ่ะเดี๋ยวมันจะมีออร่ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเป็นเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมีออร่าของอาวุธด้วยถ้าเกิดว่าเราตีบวกขึ้นไปสูงๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะทีนี้ก็จะมี setting อันนึงที่ผมติดไว้ก็คือที่เป็นรูปฟันเฟืองใช่ไหมครับคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องของการปรับกราฟิกด้วยนะครับคือตัวนี้แหละสูงสุดแล้วอ๋อแล้วก็มีนี่ด้วยปรับ High Frame Rate ด้วยพอดีผมไม่ได้ปรับอันนี้คือ 60 fps นั่นเองนะครับ ที่เหลืออื่นๆก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วมีแค่นี้แหละที่ปรับกราฟิกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเข้ามาเล่นเนี่ยเนื่องจากมันเป็นเกมญี่ปุ่นอ่ะมันจะไม่ได้บังคับล็อกอินเราสามารถมาบังคับล็อกอินได้ตรงนี้นะครับก็คือเราเข้ามาแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มากดตัวนี้มันก็จะมี 2 อันครับคือการล็อกอินด้วย Google โอ้อันนี้ง่ายๆเลยก็ชิวๆกันไปส่วนอันนี้นะครับกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้มันทดสอบอยู่หรือเปล่าในความเป็นจริงตรงนี้มันน่าจะมีเรื่องของการ gen รหัส แบบสไตล์เกมญี่ปุ่นอะเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ล็อกอินด้วย Google ไปก่อนกันแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไปเล่นอีกเครื่องนึงแล้วเราจะล็อกอินได้ยังไงนะครับอยากจะเอาข้อมูลกลับมาด้วยก็ง่ายๆครับด้านขวาเห็นไหมครับ sign in with Google แค่นี้แหละครับจบเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามที่เห็นครับก็คือเป็นเกม MMO Action นะครับจาก Ys ภาค 6 นั่นแหละเอามาทำใหม่ในมุมมองใหม่เพราะว่าคราวนี้ไม่ได้เล่นหัวแดงแล้วนะครับก็แค่นี้แหละเปิดจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวจะว่ากันอีกทีนะฮะบ๊ายบายครับ